สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ หก พฤษภาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำช่วงกลางวันเคลื่อนไหวไซด์เวย์ขาขึ้นระหว่างบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งศูนย์สองจุดห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งศูนย์สองจุดเจ็ดหก จุดด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสี่จุดศูนย์สาม ถึง สามสิบสี่จุดศูนย์ห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์โดยมีปัจจัยหนุนจากการพุ่งขึ้นของราคาน้ำมันหลังประธานคณะกรรมาธิการยุโรป อี ซี ซึ่งเป็นองค์กรบริหารของสหภาพยุโรป อี ยู เสนอให้ประเทศสมาชิก อี ยู ระงับการนำเข้าน้ำมันดิบและผลิตภัณฑ์น้ำมันกลั่นจากรัสเซียและถ้อยแถลงของประธานเฟดนายเจอโรมพาเวลที่ได้ปฏิเสธแนวโน้มที่เฟดนะคะจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้นักลงทุนปิดโอกาสความเป็นไปได้ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นอกจากนี้นะคะยังมีปัจจัยหนุนเพิ่มเติมจากรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียเปิดเผยว่ายานพาหนะทุกคันขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตที่เดินทางเข้ายูเครนเพื่อส่งมอบอาวุธแก่กองทัพยูเครนถือว่าเป็นเป้าหมายอันชอบธรรมสำหรับการทำลายล้างรวมถึงผลสำรวจจากมากิจจัดทำร่วมกับชัยฉินระบุว่าดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการของจีนนะคะหดตัวลงอย่างรุนแรงในเดือนเมษายนเนื่องจากการใช้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้านดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าส่งผลให้เงินบาทนะคะแข็งค่าส่งผลให้ทองในประเทศขาดแรงหนุนปรับขึ้นได้ไม่มากเท่าที่ควร ราคาทองคำ rebound ทางเทคนิคขึ้นมาทดสอบแนวต้านทางจิตวิทยาที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ระยะสั้นจะมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ หก พฤษภาคมปี สองห้าหกห้า อ้างอิงราคาของวันที่ ห้า นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันนะคะครั้งที่สี่นะคะเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ หก พฤษภาคมปี สองห้าหกห้า ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นห้าร้อย บาทขายออก สามหมื่นหกร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบหก บาท สิบหก สตางค์ขายออก สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ ห้า ราคาเป็นบวกไปที่ สองร้อย บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ และก็มีการมาอัปเดตเป็นช่วงๆนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ